กาแฟดำสิบประโยชน์ที่คุณต้องรู้ รู้หรือไม่ว่ากาแฟดำไม่ใช่แค่เครื่องดื่มยามเช้า กาแฟดำเต็มไปด้วยประโยชน์มากมาย ทั้งช่วยเพิ่มพลังงาน และความสดชื่นทำให้คุณพร้อมรับมือกับวันใหม่ได้อย่างมั่นใจ ต้องการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ คาเฟอีนในกาแฟดำช่วยกระตุ้นสมองลดอาการง่วง และเพิ่มสมาธิให้คุณจดจ่อกับงานหรือการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ กาแฟดำช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและเร่งการย่อยสลายไขมันทำให้คุณลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นเพียงดื่มก่อนออกกำลังกายผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอน ดื่มกาแฟดำเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเบาหวานชนิดที่สอง และโรคเกี่ยวกับระบบประสาทเช่นอัลไซเมอร์ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่ปกป้องเซลล์ในร่างกาย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันกาแฟดำเป็นตัวเลือกสุขภาพที่ดีเยี่ยมสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นการดูแลตัวเอง และยังช่วยให้ระบบร่างกายทำงานได้ดีขึ้นในระยะยาว ทำให้ทุกแก้วกาแฟดำของคุณมีมากกว่ารสชาติ ลองเพิ่มกาแฟดำในไลฟ์สไตล์ของคุณวันนี้แล้ว คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามเราเพื่อรับเทคนิคสุขภาพง่ายๆอีกมากมาย